สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง James the J อีกครั้งหนึ่งนะครับ และวันนี้ ข่าวสารการอัปเดต Art of War นะครับ อัปเดตมาใหม่ มี map ใหม่มานะครับ ไม่ใช่ map map เอ ไอ ใหม่นะครับ แล้วก็จะมี map ใหม่นะครับ เดี๋ยวผมไม่รู้เป็น map อะไรแต่ว่าทางเกมเขาบอกนะครับเป็น map ใหม่นะครับ แล้วก็การอัปเดตการอัปเดตครั้งใหม่นะครับ จะมีอันนี้มาเพิ่มมาด้วยนะครับ อย่างเช่น ที่แปลภาษานะครับอันนี้อย่างเช่นยกตัวอย่างครับ ถ้าว่าเขาเขียนเป็นภาษาอังกฤษคุณสามารถแปลได้ มันจะเป็นแปลภาษาไทยนะครับ แล้วนี่คือตั้งค่านะครับ ตั้งค่า อันนี้เป็นแปลตั้งค่าภาษานะครับ แปลเป็นภาษาไหน อย่างเช่น คุณอยากเห็นคำอย่างเช่นเขาเขียนภาษาอังกฤษใช่ไหมครับ คุณสามารถแปลภาษาอังกฤษได้เลยครับเดี๋ยวใช่ใช่นั่นแหละแปลภาษาไทยนะครับ แต่นี่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ อย่างเช่นเขาเพื่อนของคุณเป็นคนไทยใช่ไหมเขียนมาประเทศไปเขียนมาเป็นภาษาไทย เมื่อเขียนมาเป็นภาษาไทยปุ๊บก็เปลี่ยนนี้เป็นภาษาอังกฤษมันจะแปลเป็นภาษาอังกฤษให้เลยนะครับ เนี่ยถือว่าสุดยอดไปเลยครับ แล้วก็ทางเกมก็ในเกมก็มีไมค์ครับ สามารถเปิดไมค์คุยได้ครับ จะไม่ใช่ไมค์แบบเหมือนเกม อาร์ วี Free Fire นะครับ เป็นแบบต้องพูดเสียงเรานะครับ แล้วก็จะมีเวลาจำกัดโดยแบบพูดเป็นข้อความเสียงนะครับ โอเค ระหว่างกันเราก็ มาดูกันเลยนะครับ โหมดสองสองเอ้ย เอ ไอ นี่แหละครับ เพื่อนกับผมคู่กับผมคิมนะครับ <laughs> โอเค มาลุยกันเลยนะครับ แมป เอ ไอ ใหม่คือ รุ่นรุ่นแรงเย็น แมปนี้ก็ถือว่าชอบนะครับ เพราะว่าด้านหลังแมปนะจะเป็นพื้นที่กว้างกว้างมากๆ สามารถสร้างด้านหลังฐานทัพศัตรูได้นะครับ หืมฝนตกนะครับ แป๊บนะครับ เดี๋ยวกลับมา มาต่อนะครับ เมื่อกี้ไปปิดหน้าต่างนะครับ ฝนตกเริ่มจะแรงขึ้นนะครับ โอเค ดูต่อนะครับ <laughs> ไอ้จะมีน้ำสองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้กับฝั่งนี้ <laughs> ต่อไปแมปนี้นะครับ ถือว่าเป็นแมปที่ผมก็ชอบอยู่นะครับ ชอบตรงที่ว่า เอ ไอ จะบุกแค่สองทางตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ตรงไอ้สามทาง แล้วก็ตรงนี้ ตรงตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ว่างที่โคตรว่างเลยนะครับ เนี่ย โอ้โห สุดยอด คุ้มมากเลยครับแมปนี้นะ <laughs> โอเครีต่อนะครับ เก็บทรัพยากรนะครับเนี่ย <laughs> แล้วก็แล้วก็จะมีฐาน เอ ไอ สีเขียวด้วยนะครับ เหมือนกับเหมือนกับที่ผมเล่าไปนะครับ จะมีเมื่อทำลายป้อมตรงนี้ปุ๊บ จะมี เอ ไอ สีเขียวออกมาจากด้านหลังแมปนะครับ คูณห้าไปเลย แล้วก็สิ่งที่อัปเดตที่ผมไม่ค่อยชอบนั่นก็คือ ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นปุ่ม ปุ่มก่อสร้างปุ่มสนทนาปุ่มอะไรสักอย่างเนี่ยเหมือนผมคิดว่าเหมือนจะเล็กลงนะครับทำให้ผมไม่ค่อยถนัดในการเล่นเลยนะครับเนี่ยโอ้โห ทางค่ายนี่ ถือว่าผมก็ ทุกคนอาจจะสงถามว่าอัปเดตนี้ผมชอบไหมครับเอาตรงๆเลยนะครับผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่าทุกปุ่มไม่ว่าจะเป็นปุ่มอะไรปุ่มนู่นปุ่มนี่แต่สิ่งที่ผมชอบนั่นคือจะเพิ่มกลุ่มนะครับกลุ่มกลุ่มอย่างเช่นจะมีสามกลุ่มใช่ไหมนี้มันเพิ่มมาสี่กลุ่มแล้วนะครับเนี่ยถือว่าตรงนี้ผมโอเคนะครับ ตรงผมที่ไม่โอเคนั่นก็คือ เฮ้ย ทุกปุ่มในการก่อสร้าง ไอ้วันนี้ที่มันเลือกทหารอะไรสักอย่างนี่แหละ เล็กลงหมดเลยอันนี้ก็ยังเล็กลงนะครับทำให้สังเกตหรือเปล่า มันเล็กลงหรือเปล่าวะ เอ๊ะไม่รู้ดูไปต่อนะครับ สอนแนม สอนแนมเก็บทรัพยากร เออได้มา double เลย สร้างอู่เรือนะครับเนี่ยแต่ส่วนคิมก็เรียกว่าผมหลายเท่า ทางน้ำ ก็มาสินะเนี่ยเรียบร้อยแตกไป หอใน คิมก็ใส่สร้างเรือลาดตระเวนเร็วมากเลย บุกทางนั้น ผมก็ถามเขาว่ามันบุกทางไหนด้วยนะครับจะมีสองทางตรงนี้จากตรงนี้ แต่คิมบอกว่าห้ามปกป้องตรงนี้เพราะตรงนี้ไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่เพราะว่าจะไม่ค่อยมากมันจะมาไม่ค่อยมากเท่าไหร่ครับตรงนี้ต้องปกป้องตรงนี้อย่างเดียวนะครับ ผมก็ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อนะครับแต่ว่าเอย ดูต่อนะครับ ทุกคนอาจจะเชื่อผม <laughs> ชั้นสามนะครับ สัญญาณแล้วเจอทหารมุ่งหน้าไปหาฐานทัพผม แล้วก็สร้างหอสไนหอปืนใหญ่ หอปืนใหญ่ให้เยอะๆเลย <laughs> ลำพานพิเศษเพื่อ นี่ดูสิครับแค่ห้านาทีแรกสุดยอดไปเลยครับดูมาเยอะขนาดนี้โอ้โหจะเยอะไปไหน โอ้โหเชื่อแหละเห็นปุ๊บเชื่อแหละเชื่อแหละรีบถอย jungle มานี่เชื่อแหละเชื่อแหละเชื่อแหละ โอ้ตาย โชคดีที่ผมมีหอปืนใหญ่คอยสนับสนุนการยิง ว่าดีแล้วนะครับที่ผมสร้างหอปืนใหญ่ ถ้าไม่สร้างชิปหายแน่นอน <laughs> ชิปหายไววอด แล้วก็กำลังอัพรอยอัพชั้นสามนะครับหรือเปล่าวะ <laughs> เอาชั้นสามนะครับ ทางเรือก็เหมือนเดิมนะครับจะมีเรือยิงจรวดเรือพิฆาตมาไม่ต้องถามกันแล้วกันนะครับ <laughs> ส่วนกิมก็ใช้เทคนิคการวางกับระเบิดนะครับส่วนผมใช้เทคนิคกะนี่ไงครับวางกับระเบิดส่วนผมใช้เทคนิคใช้เรือจระเข้นะครับ อือหือห้านาทีแล้วก็มาเยอะป่านนี้โอ้โห คราวนี้จังหวะนี้ผมต้องยอมแล้ว อย่าไม่ยอมแพ้หรอก โอเค ตรงนี้ก็เรือลาดตระเวนในสอดแนมเจอรถเดลต้ารถสะเทือนน้ำสะเทือนบก ขอไปนะครับขี้มูกนิดนึง <laughs> โอเค แล้วก็คิมก็ได้เจอเหมือนกันนะครับรถสะเทือนน้ำสะเทือนบกแต่ทำอะไรไม่ได้ jungle ก็อันนี้ก็สร้างแนวป้องกันตรงนี้นะผม ตรงนี้นะผมเน้นป้องกันแค่ตรงนี้จุดเดียวนะครับเพราะตรงนี้นะมันเวลามันจะบุกใช่ไหมครับมันต้องมาทางนี้มันก็เจอ ทหารผมตรงนี้ใต้เนินจัดการนะครับโอเค จุดนี้ครับเป็นจุดสำคัญมากต้องปกป้องให้ถึงที่สุดเลย โอ้โหเยอะไปไหนเนี่ย ผมถามว่าคิดว่าจะไม่มาที่ไหนได้มันมานั่นแหละแต่ว่ามามาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ป้อมตอร์ปิโด jungle ตั้งต่อนะครับ jungle รถเรือสะเทือนบกโอ้โห ห่วงนะครับ สู้ได้ ขออภัยเมื่อกี้ด้วยนะครับพอดีงานขัดข้องนะครับ <laughs> โอเคดูต่อ แล้วก็หอปืนใหญ่ถูกสร้างขึ้นมา การนั้นก็พยายามจะบุก ถ้ามีฮอมาถือว่าจะมาเยอะเชื่อผมเถอะเจอมาบ่อย <laughs> โอ้สร้างหอปืนใหญ่เยอะเลยเพื่อผมไว้ใจทางนี้ไม่ได้ คิมก็สุดยอดไปเลยครับคิมนี่ไม่ต้องพูดถึงครับเขาโหดมากๆโหดกว่าผมอีกคิมนี่ <laughs> โอ้โหสุดยอดสูสีสินะ มั้ง <laughs> แตก ทุกอย่างก็เป็นที่ปกติดี ขออภัยด้วยนะครับงานขัดข้องเยอะไปหน่อยแล้วก็ลดเสียงนิดนึงนะครับโอเคดูต่อนะครับ โอเค คิมก็ป้องกันในโอ้โหสองนัดแตกสองนัดแตกแรงไปไหน อ๋อต่อต้านอากาศยาน นี่โอ้โหโอ้โหโอ้ตายตายโอ้ตายโอ้ตายสร้างแต่ทหารอะไรเนี่ยทหารไรเฟิลกับทหารไอบีเออสร้างแต่ทหารอสเซลกับทหาร อาร์ พี จี นั้นเนี่ย สองนัดแตกหรือเปล่า โอ้โหแรงมาก เอาเกือบแตก ซ่อมทันโอเค เดี๋ยวผมก็เตรียมการเอ่อสร้างเรือจระเข้สินะเอายังลองไฟฟ้าก่อน ก็เรือสถานะสถานบกก็มา ฐานะตรงนี้ก็บุกตรงนี้โอ้โหสุดยอดห่วงนะครับ jungle ผมเยอะ <laughs> ป้อมที่ไม่มีวันไพ่แตก <laughs> ส่วนคิมก็โอ้พระเจ้าน้ำมันเรือพิฆาตน้ำมันเรือพิฆาต ไม่ห่วงคิมวางกับระเบิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ต้องกลัว ผมก็สร้างป้อมตอร์ปิโดต่อนะครับ โอเค ตรงนี้ก็ฐานราบแตกไปซะ <laughs> มาตอนไหนแตกตอนนั้น ต่อไปผมก็เน้นไปเรือจระเข้จำนวนสองลำนะครับ โดยผมเนี่ยไม่ได้เหมือนเดิม อันนี้ก็แบบ พยายามจะใช้เสียงสนทนานะครับ แต่ว่าถ้ามารีเพย์เอาจะไม่ได้ยิน จะไม่มีข้อความเรื่องเสียงสนทนานะครับ ผมก็เลยรีบถามไปถามมานี่แหละครับ เดี๋ยวไปคาดก็มา ไม่ต้องห่วงนะครับ ป้อมตอร์ปิโดก็มีจะกลัวอะไร <laughs> ยิงเบามาก มีแย้มีสองป้อม ทำมีแค่ป้อมอยู่ชิบหายแน่นอน เรือจระเข้จำนวนสองลำก็ได้สร้างเป็นที่เรียบร้อย หรือว่าทุกคนจะสงสัยทำไมผมชอบรีสิบนะครับ สาเหตุก็คือว่าผมขอลองปรับคุณภาพให้เป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ จาก สี่ร้อยแปดสิบ ให้ดูว่าพื้นที่ผมจะพอหรือเปล่า แล้วมาดูว่าได้กี่นาทีนะครับ อย่างเช่นอัดได้ สิบ นาทีได้กี่ เอ็ม บี อะไรแบบนี้นะครับ ผมจะได้ไปคำนวณเอา โอเค ตามนั้น อืม แตกหมด เรือพิฆาตก็มา เจอเจอเจอจระเข้กับป้อมตอร์ปิโด เรือจระเข้ยิงแรงกว่าถึกกว่า แต่เรือพิฆาตยิงได้เยอะกว่า และ เออ ไม่มีแล้วนะ <laughs> โอ้ไม่นะ ไม่นะ ไม่นะรีบวางกับระเบิด อ่า อ่า โอ้ ทำไมเรือคิมถึกจังวะ <laughs> เอาจริงๆนะ โดน โดนทั้งตอร์ปิโดทั้งรถนี่ โอ้โห สุดยอด อ่า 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 โอ้โห เรียบร้อยโดน เกมนี้ก็ เอ ไอ ก็นานนะครับ เป็น ห้าสิบ กว่านาทีนี่แหละ เชื่อผมเถอะ ถ้าเกิดอยากให้ผมชนะเร็วๆได้เหรียญ เอ ไอ ก็ต้องชนะไม่ต่ำกว่า ห้า นาที ไม่ ไม่ เกิน สิบ นาที ถือว่าเป็น ถือว่าสำยากสำหรับเรา แต่ไม่ยากสำหรับคนสายเติม คนอัพเยอะ แล้วก็ ไปคาดแตกไปซะ ไม่ใช่ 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 รถสะเทือนสะเทือนบก ต่อไปก็เรือพิฆาต อ่า แบบนี้ก็ชอบตรงที่ว่า ก็ชอบอีกนะครับ ชอบอีกตรงที่ว่าเป็นมกของผมนะสามารถยิงถึงด้วยนะครับ สามารถช่วยช่วยสนับสนุนการยิงจากชายฝั่งนะครับ เมื่อเหมือนกับนอร์มังดียกพลครึ่งบก มีปืนใกล้ใกล้เอ่อชายฝั่งทะเล <laughs> แตกสวย แล้วก็ฟอร์เทสพ่นไฟ ไม่ใช่ โอ้โห มาเยอะแน่นอน ไม่ต้องห่วงนะครับ ดูป้อมที่ไม่มีวันสิ้นหวัง <laughs> โคตรโหด โคตรโหด โอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้โห แตก แตก เดี๋ยวก็ อื้อหือ บุกทำบุกเขาไม่ต้องห่วงนะครับ คิมนี่ ใช้ฮอเป็น เป็น เป็นตัวบอกตำแหน่งของศัตรูด้วยครับ ถ้าเกิดไม่บอกตำแหน่ง มันศัตรูมันก็ยิงบน มันก็สามารถแบบจะว่าไงดีนะครับ ถ้ามันยิง มันจะตรวจจับ ถ้าไม่ยิงมันก็ไม่ตรวจจับ มันตรวจจับแค่บางหน่วยนะครับ งั้นคิมก็เอาฮอไว้ตรงนี้เพื่อ มองบนภูเขาได้ โอ้โห ฐานราบ มานะ จี หก แตกไปซะ สวย อัพชั้นสามต่อนะครับ ซี พี ผมจะเต็ม เกมนี้ก็เหมือนเดิม นิวเคลียร์ ลูกตุ่มขนาดใหญ่ <laughs> แมวมองให้เยอะๆเลย ลองเก็บทรัพยากรเพิ่ม โอ้โห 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 อือหือ แตกซะ อือหือ แตกไปซะ โอเค มันก็บุกต่อนะครับ เอ ไอ บุกยิ่งเยอะขึ้น แต่ดีนะผมสร้างแล้วการป้องกันทางอากาศหรือหอหรือ หรือการป้องกันอากาศเยอะนะครับ แล้วก็จะมีการยิงช่วยสนับสนุนจากป้อมตอร์ปิโดด้วยนะครับ ถือว่าแมปนี้ผมชอบเป็นอันดับหนึ่งก็แล้วกันนะครับ <laughs> แมปนี้ถือว่าดีนะครับเนี่ย โอ้โห สุดยอด โอ้โห โอ้โห โอ้ตาย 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 ใจเย็น ใจเย็น โอ้ตาย โอ้ตาย ใจเย็น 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 ทุกคนได้ยินเสียงอะไรครับ ไม่ห่วงนะครับ อย่าไปสน <laughs> โอ้ตาย แต่ได้ยินแล้ว เฮ้ย ผมเขียน ผมตอบไปครับ บอกว่าได้ยินแล้ว <laughs> ว่าไงนะ ผมงงไปเลย เรียบร้อยนะครับ เรือยิงจรวดมาจริงๆด้วย ตามที่ผมคาดเอาไว้ เรือจระเข้แก้ทางเรือยิงจรวดได้นะครับ เพราะด้วยความเร็วของเรือจระเข้มันพอเร็วอยู่นะครับ มันก็สามารถหลบการโจมตีหลบจรวดของศัตรูได้นะครับ แต่ถ้าอยู่นิ่งๆนี่แหละมันจะไม่หลบไม่ได้ <laughs> ต่อไปผมจะอัพชั้นนี้ต่อนะครับ ชั้นห้าเลย ส่วนคิมก็สร้าง จี ห้า เพื่อไปสอดแนมศัตรูนะครับ ก็สอดแนมก่อนนะครับ ป้อมนี้ก็สุดยอด <laughs> สุดยอดตรงไหนนะครับ เดี๋ยวผมคอยอธิบายตอนท้ายคลิปนะครับ ไม่ ตอน ตอนที่มันเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรือพิฆาตแตกเหมือนเดิม มันก็มาเหมือนเดิมนั่นแหละ เอ ไอ เนี่ย รอบนี้ใครสร้างนิวเคลียร์ <laughs> ผมขอสร้างเองก็แล้วกัน โอเค เพื่อสร้างนิวเคลียร์นะครับ โอเค ต่อไปก็สร้างนิวเคลียร์ต่อ แล้วคิมก็มีเครื่องบิน จี ห้า คอยสนับสนุนทางอากาศ โอ้โห โหดเกิน จัดการนิวเคลียร์เอง คิมก็ชิบหายแล้วไงคิม มีเรือยิงจรวดการยิงเขา ไม่ต้องห่วงนะครับ คิมเขามี จี ห้า แล้ว ถ้ามี จี ห้า แล้วเขาจะไม่กลัว จี ห้า ก็สามารถเอาชนะเรือยิงจรวดได้ด้วยจำนวนเยอะๆกว่า โอ้โห แตกไหม แตกไหม ชิบหาย จี ห้า โดนสอยไปหนึ่งลำใช่ไหมวะ ก็ไม่จำไม่ได้ <laughs> ผม ผมบอกว่าให้โจมตีฐานทัพนั้นก่อน เวลาจะ อืม ทรัพยากรของผมก็ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ ต้องอัพต่อนะครับ ถ้าอยากให้เร็วกว่านี้ <laughs> ทำไปเรื่อยๆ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  ต่อไปผมก็อยากเห็นว่า เอ่อ ว่าฐานทัพมันเป็นไงครับ ดูสิครับ โอ้โห โอ้โห แมปใหม่สินะเนี่ย นี่สินะแมปใหม่ของ เอ ไอ <laughs> ถือว่า แมปนี้ก็ถือว่าเป็นแมปที่ผมชอบกันแล้วกันนะครับ เพราะว่า เพราะว่าอย่างแรกเลยครับ คือว่า มันป้องกันแค่จุดเดียวนะครับ คือจุดนี้อย่างเดียวครับ ให้เน้นป้องกันตรงนี้อย่างเดียวเลยนะครับ ไม่ต้องเน้นป้องกันบนนี้นะครับ ถ้าป้องกันบนนี้มันก็เสียเสียเวลาและเสียทรัพยากรเปล่าๆนะครับ ให้แนะนำป้องกันตรงนี้นะครับ เพราะว่าจะมีถ้าเกิดมีทางอากาศเยอะๆจะมีป้อมเอ่อ ป้อมต่อต้านอากาศยานของป้อมตอร์ปิโดช่วยสนับสนุนการยิง เธอใช้ได้ แป๊บนะครับ โอเค ขออภัยเมื่อกี้ด้วยนะครับ พอดี งานขัดข้องเป็นที่อีกแล้วนะครับ ขัดข้องตรงที่ว่าไปเปิดหน้าต่างนะครับ แค่เปิดหน้าต่าง โอ้สุดยอด โอเค ดูต่อนะครับ โอเค จี ห้า ก็ไปสอดแนมดูนะครับ <laughs> สอดแนมตรงที่เหลือนะครับ เพื่อที่จะยิงนิวเคลียร์ คิมก็สร้างก่อนนะครับ คิมนี่ ส่วน จี ห้า ก็สร้าง โอ้ เดี๋ยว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  จี ห้า บั๊กอีกแล้ว <laughs> โอ้พระเจ้า นี่มันบั๊กอีกแล้วสิเนี่ย <laughs> จี ห้า เร่งเครื่อง จี ห้า เร่งเครื่อง แล้วก็เรือสะเทือนนะสะเทือนบกไม่ต้องกลัว ก็เรือพิฆาตนะครับ <laughs> มาเยอะ มาเยอะก็โดนทำลายสิครับรออะไร โอ้ตาย โอ้ตาย ตาย แตกไหม แตก สวย จี ห้า ก็ช่วยสนับสนุนดินนะ ก็ดีนะ <laughs> เพราะว่าเอ่อ เรือพิฆาตไม่มีระบบป้องกันทางอากาศ หรือไม่มี จรวดต่อต้านอากาศยานหรืออะไรป้องกันทางอากาศนะครับ ส่วนคิมก็ทำการสร้างนิวเคลียร์ไปที่เรียบร้อย คิมก็บอกว่าให้โจมตีฐานทัพศัตรูก่อน ถ้าเราไปโจมตีสีเขียวนะ สีเขียวมันจะร่วมมือกับสี ฟ้าด้วย ทำให้ เกมมันยิ่งยากขึ้นนะครับ ทำให้มันการป้องกันยากขึ้นนะครับ มันก็ ไม่งั้นก็ให้จัดการสีฟ้าก่อน ทำให้สีฟ้า โรงงานพังหมด แล้ว แล้วก็พวกสนามบินโรงงานโรงงานไฟฟ้าทรัพยากรให้พังหมด ก่อนถึงจะค่อยโจมตีสีเขียวก่อนนะครับ โอเค ตามนี้แผนนี่แหละแผน ผมโจมตีแม่งเลย โอเค ตูมสวย <laughs> บั๊กอยู่ เมื่อกี้เห็นบั๊กหรือเปล่า แบบตูมแล้วนิวเคลียร์มาทีหลัง เงื่อบั๊กสินะ โอเค ต่อไปก็รีบ ต่อไปก็รอสร้างต่อนะครับ นิวเคลียร์ <laughs> คิมก็สร้างเร็วกว่าผมอีก สร้างก่อนผมอีกคิมนี่ คิมนะครับ <laughs> เพื่อนใน Discord ด้วย ใครที่สนใจเข้า Discord เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ แต่ทรัพยากรเก็บไม่ได้เก็บเลยนะครับเนี่ยสุดโอ้โหน่าเสียดาย ทรัพยากรมีทีละห้าร้อยหกร้อย ส่วนคิมก็ทำการยิงนิวเคลียร์ต่อ ยิงต่อครับคิม สวยเนี่ยจัดการ เอ ไอ ก่อนค่อยจัดการ เอ ไอ สีเขียว จัดการสีฟ้าก่อนค่อยจัดการสีเขียว เออ ต้องเป็นอย่างนี้ แล้วก็ไม่เป็นไรครับ ตรงนี้ก็ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงนะครับ ต่อไปผมยิงตรงนี้แม่งเลย โอเค มาดูการแสดง <laughs> การแสดง อือหือ น่าเสียดายทำลายนี้ไม่ได้ แต่ว่ายังไงก็ทำความเสียหายได้ ก็พอ โอเค ทุกอย่างก็ ก็แนะนำนะครับ ป้องกันตรงนี้อย่างเดียว ห้ามไปป้องกันที่อื่นนะครับ ผมขอแนะนำเลย อือหือ คิมลงตรงไหนวะ อ่า ทำลายนี่สินะ สวย ทำลาย อันนี้บั๊กอีกแล้วเหรอเนี่ย สวยมาก สวยงดงาม สร้างนิวเคลียร์ต่อนะครับ <laughs> ไม่รู้คุณการการเพิ่มคุณภาพเนี่ยทำให้มันลื่นขึ้นหรือเปล่า ก็ไม่เป็นไรครับ ถ้าไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ขอให้มันชัดชัดแล้วก็พอ อือหือ ยังไม่พังอีก สวย มันก็ทำอะไรวะ <laughs> ทำลายลานสนามแล้วก็ทำลายศูนย์บัญชาการต่อ โอเค ต่อไปผมทิ้งตรงนี้ต่อ โอเค <laughs> สร้างใหม่ใช่ไหม บอกให้สร้าง ยังไม่แตกอีก โอ้โห บอกว่าได้ยิน ผมบอกว่าได้ยินคิมพูด แต่คิมไม่ได้ยินผม เพราะว่าข้อเสียกับการสนทนาดีนะครับ จะมีเสียงเกมสะท้อนใส่นะครับ เอฟเฟกต์เสียงนู่นเสียงนี่ เสียงทหารนะครับ สะท้อนใส่ทำให้มันได้ยินยาก จัดการนี้สินะ <laughs> จัดการนี้สินะเนี่ย โอเค ขออภัยเมื่อกี้ด้วยนะครับ พอดีพื้นที่เต็มไม่ต้องห่วงนะครับ พื้นที่ในเครื่องนะครับ พอใช้ได้อยู่ไม่ใช่พอใช้ได้นะครับ พอมีพื้นที่เยอะอยู่โอเค ผมน่าจะพอจบคลิปนะครับ ผมดูมาแล้วได้แค่สิบสองนาทีนะครับ หวังว่าจะจบ หวังว่าไม่เต็มก่อนนี่แหละ <laughs> โอเค ดูต่อเลยครับ ต่อไปแนวนิวเคลียร์นะครับ สวยคิมจัดการนะครับ สวยคิมจัดการได้สวยมากๆ แล้วก็โอเค รีบจบคลิปนะครับ อีกสิบสองนาทีก่อนพื้นที่จะผมจะเต็ม โอเค ต่อไปก็เครื่องบินจัดการ เอ็งก็สร้างใหม่ครับ สวย เฮ้ยน่าจะประมาณห้าสิบนาทีนะครับ ต่อไปถึงเวลาที่จัดการสีเขียวนะครับ จัดการฝ่ายสีเขียว เดี๋ยวอย่างแรกเลยนะครับ ต้องเอาเรือ ยิงไหนวะ เดี๋ยวคิมยิงไหนวะ โอ้โหเอ้ยตรงนี้ผมยิงหรือเปล่าวะอ๋อตรงนี้ผมยิงนะครับ ตรงนี้ผมยิงนะครับนึกว่าคิมยิง โอ้โหต้องทำอะไรหมดก่อนนะครับผมงงว่ะลานสนามมันถูกสร้างมาได้ยังไงครับ เอาสั้นๆเลยนะครับอันนี้เป็น เอ ไอ สีเขียวนะครับมันสามารถก่อสร้างตรงนี้ใหม่แบบอัตโนมัติได้นะครับแบบไม่ต้องพึ่งพาลานสนามหรือศูนย์บัญชาการนะครับต้องถ้าเกิดไม่อยากให้มันสร้างใหม่ต้องทำลายให้หมดเมื่อทำลายหมดปุ๊บจะมีกองกำลังสนับสนุนทางสีเขียวออกมาทางนี้นะครับ ตามเส้นถนนนี่แหละ ต่อไปก็เอาเรือจระเข้นะครับเพื่อจัดการตรงนี้ โอ้คิมเหลืออีกสองอย่างโอเค อันนี้ก็เป็นแค่คลิปรีวิวด่านใหม่นะครับแมปใหม่ของ เอ ไอ นะครับขออภัยที่พวกสะดุดนะครับและสะดุดหลายครั้งเลยนะครับเนี่ยคลิปนี้ ก็พอหลายอยู่นั่นแหละครับ นั่นครับแล้วสนามถูกสร้างใหม่แบบงงเลย <laughs> โอ้โหน่าเสียดายกันไม่ได้ แล้วก็เมื่ออะไรปุ๊บกำลังสนับสนุน เอ ไอ ก็มา โอ้โหโอ้โหมาเยอะเกิน แต่ผมมีเทคนิคนี้นะครับใครที่ขี้เกียจ ขี้จะว่าไงครับขี้เกียจขี้เกียจสู้ เอ ไอ สีเขียวไม่ต้องห่วงนะครับอย่างแรกเลยครับทำลายทุกอย่างนี้ปุ๊บทำลายทางน้ำแล้วก็โจมตีตรงก็ได้ตรงนี้นะครับเมื่อ เอ ไอ สีเขียวเห็นคุณปุ๊บมันจะเน้นมันจะเอาจะเอาคุณให้ได้นะครับแล้วก็หลอกล่อมันมานะครับอย่างนี้แหละครับใช้เทคนิคนี้เพื่อต่อกรกับสีเขียวนะครับใครที่ใครที่มีนิวเคลียร์ <laughs> ไม่ต้องลำบากตัวเองนะครับอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อย <laughs> ขี้เกียจสู้ เอ ไอ สีเขียวจัดการนี้แม่งเลย เรียบร้อยอ้าวแตกไหมโอ้รอดเจอจระเข้รอดมาแค่หนึ่งลำ เรือจระเข้นี้ไม่แตกนี่ครับศูนย์บัญชาการยังสร้างใหม่เหมือนเดิมแบบไม่ต้องพึ่งพาลานสนามสุดยอดนี่สิครับอัปเดตใหม่ของ เอ ไอ นะครับ ไม่ต้องพึ่งพาลานสนาม มันสร้างเองแบบไม่ต้องมีลานสนาม คิดดู เอ ไอ ยากขึ้นสินะ สวยจัดการผู้นี้ต่อได้สวย ต่อไปก็ยังไม่ยืนยัน รอเพราะว่ารอโอเค ไปเหลือสองอย่างนี่แล้วก็ สีเขียวนี่นะครับ คิมจะยิงเลย ไม่ได้ผมนี่แหละจะยิงครับขออภัยครับเมื่อกี้ผมบอกว่าผมจะยิงสวยไม่ได้ผมนี่แหละต่อไปคิมก็ต้องต่อก่อน บั๊กนะครับไม่ต้องห่วงบั๊กนะครับ เฮ้ยรีเพย์ปุ๊บเพราะว่าเวลามันยิงมันจะใช้อยู่แล้วครับถ้าเกิดคุณคิดดูถ้านิวเคลียร์ยิงเร็วจะจะโอ้สุดยอด <laughs> จะแหลกแน่นอนครับบอกไว้เลยแหลกแน่นอน แล้วก็ สร้างผมเน้นไปทางเครื่องบินแล้วนะครับเนี่ย ต่อไปผมเน้นไปทางอากาศต่อนะครับ เพราะว่านิวเคลียร์ไม่จำเป็นแล้ว สวย เพราะว่าเดี๋ยวหยุด เอ่อ สอดแนม เพราะว่าบางที เอ ไอ มันแบบไม่ต้องพึ่งพาลานสนามครับ อัปเดตมาใหม่ปุ๊บอะไรอัปเดตมาใหม่ เอ ไอ ไม่ต้องพึ่งพาลานสนามเพื่อสร้างบุญศูนย์บัญชาการใหม่ ไอ้นี่มันสร้างเองนะครับ โอ้ สุดยอด <laughs> ยากกว่าเดิมอีก โอ้โห สุดยอดเลยจังหวะนี้ <laughs> สุดยอด โอ้โห คิดได้ไงวะ นี่ครับ มันต้องพึ่งพาลานสนามเลยนะครับ มันสร้างเองด้วยอัตโนมัติ สุดยอด สุดท้ายก็แตกอยู่ดีนั่นแหละ <laughs> ต่อไปก็เป็นอันชัยชนะของพวกเรา ห้าสิบเอ็ด นาที ถือว่าพอนานอยู่นะครับ เพราะนี่เป็นแมป เอ ไอ ใหม่ๆที่ผมยังไม่ชินนะครับ โอเค ไม่งั้นก็คลิปนี้ไว้เพียงแค่เท่านี้นะครับ เดี๋ยวพื้นที่เต็มก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามผมด้วย โอเค งั้นก็เอ่อไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ เจอกัน <laughs>